สวัสดีจ้า Famille Italiano จ้า มื้อนี้สิพามาขึ้นกระเช้าเนาะขึ้นไปเทิงเทิงภูพุ่นละอ่า ว่าขึ้นกระเช้า เปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้ น้องๆปากโก้ใส่เสื้อพร้อมเพราะว่าข้างบนมันหนาว อ่า กระเช้า ขึ้นกระเช้าแล้วมื้อนี้
Allez, montez.
ลอยขึ้นไปแล้วองค์ลงองค์ลงแล้วบาดนี้เออ
Allez là.
น้องๆปาโก้
Paco, viens voir Paco ici. Ça monte ici.
ลอยขึ้นไปแล้วองค์ลงองค์ลงแล้วบาดนี้ หนาวเด้อข้างบนน่ะต้องใส่เสื้อกันหนาวหนาวทั้งหนาวทั้งลม น้องปาโก้
Non bouger. <laughs>
บ่ติงคิงเลยเพิ่นขึ้นข้างบนน่ะ
Ah oui, ici, problème non bouger.
อืมหูเริ่มอื้อแล้วขึ้นมาเรื่อยๆเนาะมันสูง อืม บ่ติงคิงจักคนดอก ขึ้นมาเรื่อยๆ หูอื้อหูอื้อ <laughs> ขึ้นไปเรื่อยๆละข้างบนรู้สึกว่าสิมีหมอกเลยนะข้างบนนี่ยังวะ ผู้ขานี่แหล้วใส่แว่นตานี่ยังวะ มันตามันมัว ขึ้นมาเรื่อยๆ ฝั่งตรงข้ามกับขาลง ปวดท้องอยากหากเลยยังวะ เออ ขึ้นมาฮอดฐานมันแล้วเนาะ ฐานมัน
Allez, la station.
นี่ฮอดฐานมันละแล้วสิลงแล้วเด้อบาดนี้ลงกัน อ่าถึงแล้ว ขึ้นกระเช้าแล้วแล้วก็สิไปขึ้นกระเช้า ลอยฟ้ากันไปอีกแบบกระเช้าแบบแบบนั่งเนาะบาดนี้เนาะขึ้นไปอีก ขึ้นกระเช้ามาแล้วก็ขึ้นกระเช้า กระเช้าต่อกระเช้า พอภูมันสูงอ่า เบิ่งบรรยากาศกำลังสิย่างไปขึ้นอัน ขึ้นกระเช้า ภูมันสูง อันนี้แบบเปิด อันนี้นั่งตามอัธยาศัยอันนี้ พอก็ลูกย่างล่วงหน้าไปละให้ขึ้น ไปพี่ปักโก้ไปไปปั๊มมองเคกากาฮะ ได้ไหม มาเลย มันก็เจ้าขึ้นไปลอยเบิ้นเบิ้นขึ้นไปแล้วคุณ ขึ้นไปพูนสูงสูงพุ่นละเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อ ตอนขึ้น พากันขึ้นมาแล้วบาดนี้อ่ะลอยเบิ้นเบิ้นละบาดนี้ ขึ้นมาแล้วเบิ่งน้องปาโก้ ไม่โอ้
Non, non descends pas quoi, hein.
เออ เห็นว่าเพิ่นนะ ขึ้นกระเช้ามาแล้วหนาวหนาวโอ้ยหนาวหนาว ลอยเวินเวินมาแล้วนี่เห็นไหมดูบรรยากาศหน่อยลอยเวินเวิน ปะโก้นี่นั่งบ่ตีนคิงเลยพุ่นนะปะโก้นี่เห็นปะ อืม น้องไม่โอ้นั่งบ่ตีนคิงเลย <laughs> ไม่มีไผตีนคิงแกคนดอกเพราะว่ามันหนาว เขาเจ้าก็ขึ้นไปกันหลายอยู่เนาะ ให้เบิ่งบรรยากาศเถอะนะ ถามว่าอากาศมันดีบ่มันก็ดีอยู่แหละแต่มันก็หนาว
Attention, j'ai tombé téléphone.
เฮ้ยเว้ยอิตาเช่ไปอยู่ นี่แหละบรรยากาศมันสิเป็นจังซี่นี่แหละขึ้นไป ขึ้นไปเรื่อยๆฐานมันสิอยู่ข้างบนพูนฐานมันอยู่ข้างบนละข้างบน เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศกันอีกก็ไปอย่างเนาะบาดนี้เนาะ ลงมาแล้วบาดนี้เครื่องมัน ลงมาละ น้องปากโก้แล่นตามอัธยาศัยแต่สิพาขึ้นไป <laughs> มันบ่มีหมาก็เลยปล่อยเพิ่น หมองนี่สูงสุดเลยเด้นี่หมองนี่นะ พอมัน มันเป็นผู้ต่อผู้เนาะเออมันสูงละ ถามว่าความหนาวบ่ว่าต้องเว้าถึง หนาวอะตองสิย่องแล้วปะโก้ตุ้มเบะเด้อ เห็นเบิ่ง น้ำพุนี่มีแต่หมอกเห็นไหมคนน่ะหมอกน้ำพุ เบิ่งวิวบรรยากาศโลดคนน่ะ กระเช้าก็ลอยขึ้นมาจากนี่นะแล้วมาก็มาพักใส่ตรงนี้ กระเช้า น้องปาโก้ <laughs> อ้าชีเบี้ยวอ่ะลูกโอ้ยน้องนั่งอะไรน้องฮะน้องนั่งอะไรน้องนั่งกระเช้าป่ะลูก นั่งกระเช้า ไม่ตีงคีงเลย ของนี่ผู้สูงแล้วส่วนมากเข้าเจ้าสิมาเล่นอันนั่นกันเขาเอิ้นอีหยังอ่ะ เป็นล่มเห็นไหมกระโดดล่มไหม มองนี่แหละจุดมองกระโดดล่มนี่จุดตรงนู้น นี่ มองกระโดดล่มขึ้นไปอีก ช่วงนี้โควิดคนกับบ่ปานใดเนาะ แต่กี้ว่าเป็นโควิดนะคนหลายหลาย นี่แหละบรรยากาศมันสิเป็นจังซี่นี่แหละเบิ่ง เบิ่งหมอกมัน หมอกขาวโอกโลกนะบ่แม่นหยังเด้นะหมอก หมอกมันขึ้นมาขาวโอกโลกนะ อืม หมอก แสดงว่าฝนตกเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่มันมีมันมีหมอกขึ้นมาจังซี่นี่ มันมามันหมอกมันกะ ผู้เนาะมันเป็นผู้แต่มันจืดๆละไอหมอกมันสิขึ้นมาวันนี้พ่อก็ลูกเฮ็ดหยังเนี่ยนะ น้องปาโก้ <laughs> มันบ่มีหมา มีแต่คนเลยปล่อยเพิ่น แล่นเล่นตามอัธยาศัย เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งชมวิวหม่องสูงๆทั้งพุ่นเออขึ้นไปอีกเดี๋ยวนะ นี่ละจุดสูงสุดนี่ มองนี่ มีหมอก พุ่นนะ เอ้ยเบิ่งหมอกเนาะ เป็นหมอกซื่อๆแล้วหนาวพร้อมเนี่ย <laughs> ทั้งหนาวทั้งลม หมอกขึ้นมาเห็นไหม มองนี้เป็นมองจุดที่เขาเจ้าโดดร่มเนี่ยมองนี่นะ เจ้าโดดร่ม ไปสิพายางไปเบิ่ง เห็นไหม เบิ่งวิวดูขาวโอกโลกนะบ้านคนเนี่ยเนี่ยอยู่น้ำหุบเขา เจ้าสร้างบ้านอยู่น้ำหุบเขาพุ่นนะเบิ่ง เบิ่งหมอก เดี๋ยวจนบ่เห็นอีหยังขาวโอกโลกนะหมอกเนี่ยนะ อันนี้มันเป็นศูนย์วิทยุอีหยังเขาเจ้าบ่เนี่ย เบิ่งสิแพนให้เบิ่ง โอ้ยพุ่นนะ บ้านคนลงไปทั้งพุ่น ทางขึ้นมาทั้งพี่เนาะไอ้มองนั่งกระเช้าขึ้นมา เบิ่งบรรยากาศ มันหุบเขา หุบเขา มันเขาเจ้าเรื่องมา เจ้าก็ไปย่างเล่นเนาะเออไปย่างหยังก็ไป ไปมักย่างก็ไปโลดผู้ใดมักผู้ใดก็ไปโลดน้ำมูนี่ เออข้ามจากผู้นี่ไปผู้พุ่น ก็ไปโลดมักย่างอะนะก็ไม่ <laughs> โอ้ยผู้ขาเนี่ยบ่ไหวดอก พูน เบิ่งงัวสีน้ำตาลอยู่ไกลๆพูนงัว เออเป็นฝูงเลย กินหญ้า เออ เบิ่งบรรยากาศ ขาลงแล้วบาดนี่เออ สิพากันขาลงมันสิเป็นจังซี่ <laughs> เบิ่งหมอกดูพุ่นน่ะโอ้ยเบิ่งบรรยากาศเบิ่งวิว เบิ่งวิวโลดอยู่ไกลๆพุ่นเบิ่งภูเบิ่งผา กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะเสียงงัวเขาเจ้าเลี้ยงงัวเนี่ยเห็นบ่งัว หลายโพดงัวสีน้ำตาลตะไลงามๆ เบิ่งอากาศโลดพุ่นน่ะเออ ขาลงปากโก้บ่ติงกิ้งเลยมันเห็นบ่
Look.
<laughs> อันไทยไปปลาเล่มันเนี่ยมันบ่บูเชเห็นบ่ปากโก้มัน ขาลงขาลง หวาดเสียวสุดๆขึ้นกะเสียวลงกะเสียว เบิ่งบรรยากาศเด้อ เบิ่งหมอกพุ่นน่ะ เอ้ย กระดอกกระเดี่ยแถมหมอกก็ยังว่า ลงแล้วลงแล้วขาลง พามาเบิ่งวิวสวยๆงามๆเนาะ อากาศดีๆดีจนหนาวพุ่นละ อันนี้ขึ้นไปข้างบนเนาะก็เช่าลงมาเมื่อกี้ อันนี้เป็นโรงแรม โรงแรมร้านอาหาร อันนี้สิลงขาลงแล้วสินั่งอันนี้บาดนี่หอยอ้นต้นอ้นต้นนี่นะ ตายอยู่ใต้มันนี่แหละกำลังสิย่างขึ้นไปขึ้นมัน นี่ขาลง สิลงแล้วบาดนี่คนน่ะ มันเป็นผู้ต่อผู้เนาะอือ ผู้ต่อผู้มันก็เลยอันนี้ มันสูง บางทางขึ้นรถพุ่นน่ะ หอบแดกพุ่นละ <laughs> ปากโก้มันจูงแม่ได้เนี่ยว่าแม่นว่าอั่นแม่จูงมันได้เนี่ย จูงเฮาว่าแม่นเฮาจูงมัน เออ ใส่พละกำลังหลายขนาดได้เนี่ยจูงแม่หมอเนี่ยเพิ่นน่ะ สายจูงเนี่ย บ่ได้จูงเนี่ยนี่ มัดไว้ มัดใส่แอวไว้มันจูงเฮาแม่นเฮาจูงมัน น้องปาโก้ เพิ่นม่วนหลายเพิ่นแล่นเล่นเพิ่นมาเลยเด้อ แม่จ๋าปักตีกันเด้อ ผ้ายาง เบิ่งบรรยากาศเด้อเพิ่น หาเลยวิทวิทวิท โอ้เมื่อย ยางขึ้นมาหอบ สิพายางไปเบิ่งงัว งัวอยู่ตรงเนี้ย พระเจ้าก็มาพากันลูกหลานมายางเนาะ โควิดนี่คนบ่ค่อยหลายปานใด เออบ่คือสองปีขึ้นหลัง อันนี้คนหลาย เฮ้ยบักโก้ งัวตัวนี้มันกินอิ่มหลายนอนเอ็ดเลดได้มันก็ได้ อุ้ยบองเคบุกูได้เบิ่งเบิ่งเลือว่างด้วย ปฏิเย ปาโก้ เพิ่นเฮางัว น่ะไปเห่าเขาทำไม เขาปฏิเยกินหลายๆมันก็นอนเอ็ดเลดอะไร
Viens à côté de la vache pour t'attacher.
งัวเลย ตัวใหญ่ๆงัวอยู่นี่
Attaché pour t'es à côté de la vache.
เนาะเนาะมันบ่กำซาให้ไปเฮ็ด
En bas derrière, encore beaucoup de vaches.
ความคิดมึงนี่เนาะ งัว หากินน้ำพุน้ำผาแล้วแต่มันสิย่างไปกินทางไหนอามทัดทายาใจ เมื่อยหม่องใดมันก็นอนหม่องนั้นมันกินอิ่มหลายมันก็นอนมันหิวก็ลุกขึ้นมากิน หญ้าอยู่นี่มันธรรมชาติเนาะมันบ่ได้ฉีดยาฉีดหยังเนาะมันธรรมชาติหญ้างัวมันก็เลยอ้วน เออละ พามาเบิ่งงัว กินอิ่มแล้วก็นอนเอเลดอาลาด นะ งัว กินอิ่มแล้วก็นอนเอเลดอาลาดแล้วมันก็เวลาหิวมันก็ นี่ฝูงอันนี้สงสัยสิเป็นจ้าฝูงมึงช่วงว่ามันโตใหญ่กว่าหมู่บักอันนี้ มันนอนคุ้มเชิงอยู่นี่ นี่ฝูงมัน นอนอย่าไปอากุเต้เด้อโดมินิกเด้อ มันเดบูขึ้นมาแล้ว สิได้ด่าผัวได้จักหน่อยนี่ ปาโก้เฮางัวบ่กล้าเข้าไปใกล้เขา บ่กล้าเข้าไปใกล้เขานะนั่งเลี้ยวเบิ่งเขา <laughs> งัวมันก็จ้องปาโก้อยู่เด้โตอีหยังมาแล่นไปแล่นมาฉันงัว เอ้เบิ่งวิวเนาะวิวรอบๆพุ่นนะ เอ้ย วิว นี่หอดงัวให้เบิ่งพร้อมมันนะวิว ปาโก้ไปได้เนาะปาโก้ ลงอีกแล้วบาดนี้ขาลง อันนี้เป็นลิฟต์แบบปิดเนาะเออบ่แม่นบ่แม่นลิฟต์เว้าผิดกระเช้าเนาะกระเช้าแบบปิด อันข้างบนขึ้นไปมันเป็นกระเช้าแบบนั่งแบบเปิดนะนะ ลงแล้วบาดนี้ เบิ่งบรรยากาศโลด ไอ้มาป้าป้าป้ามานี่ สิป้าผู้เชบุกูได้แม่สิไปโฟโต้แล้วป่ะ ขาลง ไอโอยิป้าผู้เช พากันลงแล้วบาดนี้ ไปขึ้นก็ขึ้นผู้ลงก็ลงเนาะเพราะว่ามันสิเที่ยงแล้วใกล้เที่ยงแล้วลงไปกินข้าวซะกัน ลงไปกินข้าว มึงซอกอันนั้นเนาะบ้านคนเนี่ยนะขาวโอกโลกอยู่นะ ให้เบิ่ง ตีงขี้แห้งบ่ได้นะ บ่กระดุกกระดิกนะเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้อัน กระเช้ามัน มันส่งโตบ่อันนั้นเนาะ เวลานั่งกระเช้าอันแบบนั่งคือกันแบบแบบเปิดกับกระเช้าอันนี้นะ พยายามพยายามนั่งอยู่ซื่อๆยืนซื่อๆนะอย่ากระดุกกระดิก เออมันเฮ็ดให้ให้กระเช้ามันเวียง มันบ่นิ่งอ่า เวลามา นี่ละลงไปแล้วว่านี่ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะเออ เดี๋ยวเจอกันภาพสวยๆวิวงามๆอ่า เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งลงไปกินข้าวซะก่อนมันเที่ยงละ น้องๆปาโก้ดู <laughs> น้องปาโก้นั่งตรงที่รี่ พากันขึ้นมานั่งรถไฟชมวิวเมืองเนาะเออเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลย นี่บรรยากาศเขาเจ้ากำลังนั่งถ่าขึ้นอยู่ ปาโก้ก็นั่งอยู่ตรงนี้ปาโก้ <laughs> ไอ้มาริโอก็ป้าป้านั่งอยู่ตรงนี้ คนหลายๆ ใครเนาะจะได้นั่งรถไฟเนี่ยฮะไอ้ปาโก้จะนั่งรถไฟป่ะ ฮะ ขี่รถชมเมืองแล้วบาดนี้เออ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเนาะเออ
Il concentre les dernières habitations du village avant de franchir la frontière à deux kilomètres.
ขี่รถไฟชมเมืองละ เขาก็สิมีบรรยายไปให้พร้อมเนาะว่าจังซั่นจังซี่เนาะ
Michel de Morgins depuis Super-Châtel
น้องปาโก้นั่ง
et c'est le
รถไฟ
avec les pistes d'Avoriaz et de la vallée d'Aulne depuis Pelagos.
ฮะ <laughs> ขี่รถไฟชมเมือง
Vous pouvez ainsi traverser les portes du soleil en gardant vos skis aux pieds.
แล้วพี่ปาโก้ เนี่ยฮะ มันเก่งจังเลยลูกนะปา โก้
La route du Pas de Morgins a toujours été stratégique depuis des temps très anciens. C'est un accès commode pour rejoindre le pays helvète et plus loin l'Italie par le col du Grand Saint-Bernard. D'ailleurs, le nom du hameau de Vonne vient du celte Vivna qui signifie le passage. L'existence de cette véritable porte d'entrée en
พวกนี้ก็มีแต่พวกบ้านพักเนาะโรงแรมพวกอีหยังก็ว่าไปเนาะเออคนชอบโรงแรม
Vonne est un des nombreux hameaux de Châtel. Le lac, le cadre verdoyant et le paysage alentour sont une invitation à la détente.
ทะเลสาบเนาะเขาเว้าอยู่นี่ทะเลสาบนี่ทะเลสาบ
Ce lieu est très apprécié des pêcheurs et des promeneurs, avec des activités ludiques pour petits et grands.
หม้อง ที่มาถ่ายคลิปแรกอยู่ โซนทางนู้นเนาะ
C'est aussi le point de départ de sentiers pour de belles randonnées jusqu'aux crêtes. Sur votre droite, la chapelle Notre-Dame-des-Neiges est la plus ancienne des trois chapelles du village. Elle est construite en mille six cent trente, puis embellie au dix-neuvième siècle par un petit clocher et une vierge dorée. Avez-vous quelque chose à déclarer?
อืม อืมดูน้องพี่ไม
Car nous passons devant la douane.
โอกับป๊าป๊านั่งอยู่ตรงข้างหน้า
Rassurez-vous, il n'y a plus de douanier au bureau. Fermé en deux mille.
ทะเลสาบบ้านพักเนาะเออเขาก็สิมีคำอธิบายให้เราแหน่เนาะอยู่ในรถเออเป็นภาษาฝรั่งเศสเออเออมาเออเดี๋ยวเขาสิไปกลับรถตรงข้างหน้าเออโซนข้างหน้า
Intéressante.
รถไฟเลี้ยว เลี้ยวกลับรถ
De part et d'autre du pas de Morgins, la frontière suit le tracé des crêtes, jusqu'au sommet des Cornettes de Bise qui se dresse en face de nous.
ซะก่อน <laughs> หัวอยู่พู้น
Le relief. Pour en savoir un peu plus sur l'histoire pittoresque de la contrebande en montagne, n'hésitez pas à pousser la porte de la vieille douane.
หัวรถไฟ กระเช้าขึ้นไปข้างบนน่ะเนาะเออกระเช้าเขาปิดบ่มื้อนี้บ่เห็นเขาเปิดปกติเขาจะเปิดมื้อใดก็บ่รู้เนาะหม้องนี้บ่เคยขึ้นดอกเพราะบ่เคยเห็นมันเปิดจักเทื่อก็สิว่านะ
Observons le paysage autour.
Le chef-lieu représente le cœur du village de Châtel. On y trouve les services administratifs et touristiques.
อืม
À notre gauche se trouve le mont de Grange.
บรรยา บรรยากาศเออ มา
En face de nous, nous apercevons le hameau du Petit Châtel, qui s'étend jusqu'à la commune de Châtel, la chapelle d'Abondance et Abondance. Il offre plusieurs départs de randonnées en été.
วิวขึ้นมาข้างบนเนาะเออขึ้นมาข้างบนเขาเจ้ามาชม
La végétation, très dense, s'étage à trois niveaux.
ผ้าอ้อมเมืองกัน ละ
On retrouve tout d'abord les prairies,
บ้านเมือง เขาเจ้าอยู่กันจังซี่ล่ะเบิ่ง
puis les forêts et les pelouses alpines vers mille six cents mètres d'altitude. Enfin, à plus de deux mille mètres, la végétation cède la place aux rochers.
เห็นบ่มุมมุมสูงเนาะมุมสูงพุ่นน่ะด้านไหนเบิ่ง
La forêt est omniprésente. Composée de les cornettes abrite aussi bien d'autres espèces remarquables. Côté flore, citons le chardon bleu, le rhododendron hirsute et beaucoup plus rare le sabot de Vénus de la famille des orchidées. Côté faune, chamois, mouflons, bouquetins, marmottes, chevreuils.
สิให้เบิ่งวิวนี่มุมนี่โอ้ยพุ่นน่ะมุมสูงมุมสูง
Au loin, nous apercevons les remontées mécaniques du Ringa et la vallée de l'Essert, dont les crêtes délimitent la frontière. Plus près de nous, au centre du village, se dresse le clocher de l'église. En saison, sa grande place accueille des concerts et des animations. Cette église contemporaine a été fondée sur un lieu de culte très ancien, qui remonte à mille quatre cent trente-huit. À l'époque, les habitants de Châtel dépendaient encore de la paroisse de La Chapelle-des-Frasses, ancien nom de La Chapelle d'Abondance. La séparation a lieu en mille six cent quarante-cinq. Les châtellans obtiennent alors le droit de bâtir une église paroissiale. Celle-ci était ornée d'un clocher à bulbe, typique de certaines églises savoyardes, comme celle de la Chapelle d'Abondance ou d'Ivoire. Mais l'église
รถไฟมันสิมันสิกลับลงไปด้านนี้ <laughs> กลับรถ
Chaque année, au mois de juillet, les châtellans fêtent leur saint patron, c'est le jour de la Saint-Laurent. Après la messe et la procession du matin, les associations défilent hommes et bêtes à vivre sous le même toit. L'étable, elle, située à l'arrière de la maison, donne un L'aménagement de la station du Lac qui sera reliée au domaine de Pré-la-Joux dans les années mille neuf cent quatre-vingts.
บ้านเขา เจ้าอยู่ กันจั่งซี้ล่ะเห็นบ่ เทิงสูงสูงอยู่เทิงภู
Pour en savoir plus, l'ouvrage illustré Châtel sur les pas des pionniers nous plonge dans l'histoire passionnante de l'avènement des touristes et du développement de la station.
ส่วนมาก สิเป็นเอ่อพวก ไอ้นี่ล่ะ พวกโรงแรม บ้านพักโรงแรม
En dehors des pistes de ski, Châtel offre de nombreuses activités.
บ้านพัก
L'hiver, les amateurs de nature opteront pour une sortie en raquette ou en ski de randonnée. L'été, ils feront la part belle à la marche, mais aussi au V T T pour parcourir les portes du soleil. Châtel, c'est aussi la découverte du patrimoine local, des animations et visites pour petits et grands en saison, un centre aquatique moderne, des activités douces comme la pêche dans les cadres idylliques des lacs de montagne. Et pour ceux qui aiment les sensations
วิวงามๆมีแต่วิวงามๆ
Situé à mille sept cent soixante-dix-huit mètres d'altitude et à douze kilomètres du centre de Châtel, il fait partie des incontournables de la station pour les cyclistes. Chaque été, ne manquez pas la course de la montée de Bassachot en juillet. Les amateurs de performance peuvent aussi mesurer leur temps grâce à la borne de chronométrage Team deux. N'hésitez pas à vous renseigner auprès de Châtel. La Dranse et les ruisseaux de la vallée ont notamment alimenté des usines électriques.
นี่ก็เก็บบรรยากาศสวยๆมาให้เบิ่งเนาะเออ บรรยากาศงามๆบ้านเมืองเขาเจ้าอยู่จั่งใดจั่งซี้นะเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งเออ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิขอจบแค่นี้เนาะเพราะว่ารถไฟมันสิเข้า ไปหม้องเก่ามันไปจอดหม้องนั้นแล้วคน ซุมนี้ก็สิลงซุมใหม่ก็สิขึ้นมาจั่งซี้นะอันนั้นล่ะเออ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะมาลุ้น <laughs> มามาเบิ่งกันว่าคลิปหน้าสิ สิไปเบิ่งเอ่อพาไปเบิ่งเอ่อวิวงามๆหม้องใดเนาะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบแค่นี้เนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะสวัสดีจ้า